เขาอยู่ระหว่างทำภารกิจขนส่งพระเครื่องหายาก แต่ระหว่างทางเขาก็ได้พบกับเรื่องไม่คาดฝัน ดูเหมือนว่าพระเครื่องของเขาจะหายลับไป เขาจะตามหากลับคืนมาได้หรือไม่ หรือจะต้องชดใช้ด้วยเลือด คลื่นสยอง เรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คุณ คุณ ตื่นได้แล้ว เสียงใครก็ไม่รู้ดังขึ้นข้างๆหู ผมลืมตาตื่นอย่างงัวเงีย รู้สึกปวดตุบๆ เหมือนมีตัวอะไรกำลังเต้นอยู่ในหัว ไปอดนอนมาจากไหนครับเนี่ย ตื่นตื่น ร้านผมจะปิดแล้ว เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อเริ่มได้สติ ผมรู้สึกตัวว่ากำลังนั่งอยู่ในร้านอาหาร หันมองออกไปข้างนอก พบว่าขณะนี้เป็นเวลากลางคืน ตายห่า ผมลุกพรวดขึ้นมาจากเก้าอี้ นี่กูหลับไปตอนไหนวะ จำได้ว่าตอนพระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน ผมแวะเข้ามาในร้านแห่งนี้เพื่อจะกินข้าวเย็น แต่พอตักข้าวเข้าปากได้ 3-4 คำ ก็เกิดง่วงอย่างกระทันหัน แล้วโลกทั้งใบก็ดับวูบ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ชายเจ้าของร้านร้องถามตื่นตระหนก ผมไม่ได้ตอบ ขณะนี้ในหัวผมกำลังมีคำผุดขึ้นมามากมาย แล้วจู่ๆก็ได้มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาเหนือคำถามอื่น กระเป๋า กระเป๋าพระกูอยู่ไหน จริงด้วยสิ ผมไม่ได้เดินเข้าร้านมาตัวเปล่า พระเครื่องหายากที่บรรจุอยู่ในกระเป๋าหนังใบจิ๋ว เคยวางอยู่ข้างกายเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า ร่างกายผมเริ่มมีเม็ดเหงื่อผุดออกมาจากรูขุมขน รู้สึกร้อนๆหนาวๆหายใจไม่ทั่วท้อง หลวงปู่ขมวัดมะยมกรอบทองฝังเพชร มูลค่า30 ล้านบาทหายลับไป คุณจะทำอะไรนะ เจ้าของร้านร้องตกใจ เมื่อเห็นโต๊ะเก้าอี้โดนรื้อจนเละเทะ ผมหันกลับมาเมื่อไม่เห็นวี่แววของกระเป๋าใบนั้น มองไปยังผัดกะเพราที่เหลือเกินครึ่งจานบนโต๊ะอาหาร ต้องเป็นกะเพราจานนี้แน่ๆ ที่ทำผมหลับไม่รู้ตัว คุณเป็นคนทำใช่ไหม ผมหันไปยังเจ้าของร้าน มองด้วยสายตาไม่ไว้ใจ แต่ทำอะไร เขาก้าวถอยหลัง ความกลัวแสดงออกมาจากสีหน้า ผมเดินเข้าหา คุณเอายาสลบผสมให้ผมกิน พอผมหลับ คุณก็ขโมยพระของผมไป เขาส่ายมือไปมา เปล่านะ พระอะไร ผมไม่เห็นรู้เรื่อง อย่ามาตอแหล แล้วใครมันจะเอายาสลบมาผสมในอาหารได้ล่ะ นอกจากคุณ ผมไม่ได้ทำจริงๆนะ เขายืนยัน ไอ้เรื่องวางยาสลบใครมันก็ทำได้ คุณนั่งอยู่ที่โต๊ะตลอดเลยเหรอ ไม่ได้ลุกไปซื้อน้ำเลยหรือไง ผมนิ่งไป ก็จริงอย่างที่เขาว่า ตอนอาหารมาเสิร์ฟผมได้ลุกไปซื้อน้ำดื่มร้านข้างๆนั่นแสดงว่าใครในร้านก็สามารถวางยาผมได้ทั้งนั้น ให้ตายเถอะ ผมหันมองไปรอบๆร้าน รู้สึกแย่เข้าไปอีกเมื่อพบว่าไอ้ศูนย์อาหารเฮงซวยนี่ไม่ติดกล้องวงจรปิด ใจเย็นๆก่อนนะคุณค่อยๆคิด มันไม่มีโจรที่ไหนปล้นคนไม่มีเงินหรอก คุณได้ไปเที่ยวเปิดกระเป๋านั่นให้ใครดูหรือเปล่าล่ะ เปิดกระเป๋าเหรอ นั่นก็จริงผมเก็บหลวงปู่ขมไว้ในกระเป๋าอย่างดี ว่าแต่คนร้ายรู้ได้ยังไงว่าในนั้นมีหลวงปู่ขม ผมจำได้ว่าไม่ได้เปิดกระเป๋าให้ใครดูนอกเสียจาก จริงสิผมเปิดให้ไอ้เจ้าของแผงพระตรงข้ามศูนย์อาหารดูนี่ว่า มีมันคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าผมมีพระเครื่องราคา30 ล้านติดตัวมา นึกออกหรือยังครับ เจ้าของร้านเอ่ยถาม จำได้ละครับ ขอบคุณมากนะ ผมควักแบงค์ร้อยวางบนโต๊ะรีบวิ่งพรวดออกจากร้าน แผงพระที่ว่าตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามศูนย์อาหาร ร้านของมันปิดไปแล้วแต่ผมยังเห็นไอ้หนุ่มเจ้าของแผงยืนเช็ดตู้พระอยู่ด้านใน ผมรีบพุ่งพรวดเปิดประตูเข้าไป ไอ้หนุ่มหันขวับตกใจสุดขีดเมื่อเห็นผม แล้วมันก็ยิ่งตกใจเข้าไปอีกเมื่อผมชักปืนพกที่แนบอยู่ข้างเอวออกมา พระกูอยู่ไหน ผมคำรามใส่จ่อปืนเข้ากลางหน้าผากมัน เฮ้ยหนุ่มแผงพระรีบยกสองมือขึ้นเหนือหัวก้าวถอยหลังแนบกำแพงอย่านะอย่านะ ผมกดปากกระบอกลงบนหน้าผาก กูถามว่าอยู่ไหน ไอ้หนุ่มหลับตาปีร่างสั่นเทาไปด้วยความกลัว ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมลดปืนลงระดับอกสบตากับมัน มึงจำกูได้ไหม มันค่อยๆลืมตา กลั้นใจมองมาที่ผม จำได้ครับ ดี งั้นแสดงว่า มึงรู้ใช่ไหม ว่าพระของกูอยู่ที่ไหน พระอะไรครับ ไหนมึงบอกว่าจำกูได้ไงฮะ ผมกระแทกเสียงใส่ พี่หมายถึงหลวงปู่ขมเหรอ ผมพยักหน้าจ้องตามันรอฟังคำตอบ ฮะอย่าบอกนะว่าพี่ทำหลวงปู่ขมหาย ไอ้หนุ่มร้องออกอย่างตกใจ ทำผมสะดุ้งเล็กๆไม่นะผมไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรทั้งนั้น คำตอบของมันทำผมเดือดดาล แล้วใครมันจะไปรู้อีกวะ กูเอามาให้มึงดูแค่คนเดียว คงไม่มีใครตามมาปล้นกูถึงที่นี่หรอก มันส่ายหน้า ก็ไม่แน่นะพี่ พระหายากแบบนั้น อาจจะมีคนตามมาดักปล้นพี่ก็ได้ ไม่มีทาง กูมองกระจกตลอด ไม่มีหมาตัวไหนขับตามกูมา มีแต่มึงเท่านั้นแหละที่รู้ว่ากูมีของ บอกมาสิดีๆ มึงได้เอาเรื่องนี้ไปบอกใครหรือ ไม่ มันสวนทันควัน ไม่ครับ ผมไม่ได้บอกใครทั้งนั้น ไม่ได้บอก แล้วไอ้เวรนั่นมันรู้ได้ไงวะ ผมยกปืนจ่อหน้าอีกครั้ง อย่า มันร้อง ผมไม่ได้เอาไปจริงๆ พี่เชื่อผมเถอะ พระน่ะ ถ้าได้มาแบบไม่สุจริต ได้ไปก็ไม่เจริญหรอก มีแต่จะพาฉิบหายเปล่าๆ ผมถือเรื่องนี้มากนะ มันยืนยันเสียงแข็ง ผมดูอาการแล้วก็เริ่มจะไม่แน่ใจ ถ้าไอ้หนุ่มคนนี้เป็นขโมย ทำไมมันยังรอให้ผมเดินถือปืนมาหาถึงที่ แต่ถ้าไม่ได้เป็นมัน จะเป็นใครไปได้ล่ะ จริงด้วยพี่ จู่ๆมันก็ร้องออกมา เหมือนเพิ่งนึกอะไร อาจจะเป็นตอนที่พี่เอาพระออกมาให้ผมดูก็ได้ ผมแสดงแววตาสงสัย ไม่เข้าใจที่มันจะสื่อ พี่อย่าลืมนะ พระของพี่นี่กรอบทองฝังเพชร ถึงไอ้หัวขโมยมันจะไม่เห็นพระ แต่แค่เห็นกรอบของพี่มันก็จ้องแล้ว ก็จริงของมัน ถ้ามองจากหน้าร้านผ่านประตูกระจกเข้ามา จะเห็นเคาน์เตอร์แผงพระพอดิบพอดี นั่นแสดงว่ามีโอกาสที่ไอ้หัวขโมยจะเห็นกรอบทองฝังเพชร ตอนผมเอาออกมาให้ไอ้หนุ่มคนนี้ดู เมื่อคิดได้เช่นนั้น ผมถึงกับเอามือก่ายหน้าผาก แล้วกูจะไปตามที่ไหนวะ วันๆคนผ่านหน้าร้านมึงกี่คนเนี่ย ไอ้หนุ่มเกาหัว ผมว่าพี่คงต้องแจ้งตำรวจแล้วล่ะ จะบ้าเหรอ ตำรวจเนี่ยนะ ให้กูไปตามเองยังมีโอกาสมากกว่า ถ้างั้นผมก็คงช่วยอะไรพี่ไม่ได้ มันแสดงแววตาสลดใจ ผมทุบมือลงบนตู้กระจกอย่างไม่รู้ตัว พระที่หายไปราคาก็ไม่ใช่น้อยๆ คงต้องทำงานเกือบทั้งชาติถึงจะมีปัญญาเช่าสักองค์ แล้วที่ผมกำลังกระวนกระวายเหมือนเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเช่นนี้ก็เพราะว่า นั่นไม่ใช่พระของผม ไม่กี่วันก่อนหน้า เสี่ย เจ้านายของผม ได้รับการติดต่อจากเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เขาบอกว่ามีพระเครื่องที่เสี่ยกำลังตามหา เสี่ยได้ฟังแล้วก็ดีใจมาก แกตามหาพระองค์นี้อยู่หลายปี แทบจะยอมแลกทุกสิ่งเพื่อให้ได้มา ทันทีที่วางหูโทรศัพท์ เสี่ยรีบใช้ผมนำเงิน 30 ล้านบาทไปแลกกับพระเครื่ององค์นั้น ผมใช้เวลาขับรถเกือบ1 วัน เมื่อถึงบ้านเพื่อนของเสี่ย การแลกเปลี่ยนก็เป็นไปอย่างราบรื่น เสี่ยคงไว้ใจเพื่อนคนนี้มาก ถึงได้ยอมจ่ายเงินล้านโดยไม่มีการตรวจสอบอะไรทั้งนั้น หลังจากทำการแลกมาได้สำเร็จ ผมก็รีบขับรถกลับเพื่อนำมันไปส่งให้เสี่ย แต่ทว่าระหว่างทางผมได้แวะเข้ามาในศูนย์อาหารเพื่อรับประทานมื้อเย็น มันช่างบังเอิญศูนย์อาหารแห่งนี้ดันมีร้านพระเครื่องเล็กๆอยู่ร้านหนึ่ง ด้วยความใคร่รู้พระอะไรกันองค์ละตั้ง30 ล้าน เห็นว่ามีองค์เดียวในโลก ซึ่งเป็นของเก๊หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมจึงตัดสินใจนำพระไปให้ไอ้หนุ่มเจ้าของร้านดู เมื่อดูเสร็จผมจึงแวะไปสั่งผัดกะเพราในศูนย์อาหารต่อ ให้ตายเถอะ ใครจะไปรู้ว่าจะมีเรื่องบ้านี่เกิดขึ้น เพราะความประมาทของผมแท้ๆ พระเครื่ององค์ละ30 ล้าน เอาออกมาโชว์แบบนี้จะไปเหลืออะไร ถ้าเสียรู้ผมต้องตายแน่ๆ ผมเห็นแกประกาศตามหาพระองค์นี้อยู่หลายปี ความผิดพลาดในครั้งนี้เท่ากับเป็นการดับฝันของเสีย แล้วพี่จะทำยังไงต่อ หนุ่มแผงพระเอ่ยขึ้นมา ผมได้แต่ยืนกุมขมับ ปากพึมพำไปมา กูไม่รอดแน่ กูตายแน่ๆ เมื่อเห็นสีหน้าคล้ายผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายของผม ไอ้หนุ่มก็พลอยสลดตาม ผมเก็บปืนกลับเข้าซอง บรรยากาศร้อนระอุเมื่อสักครู่ กลับกลายเป็นความเงียบสงัด ได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาบนฝาผนังดังติ๊กตอก อีกไม่กี่นาทีก็จะ3 ทุ่ม เหลือเวลาอีกเพียง5 ชั่วโมง ผมต้องขับรถไปถึงบ้านของเสีย แต่ผมควรกลับไปดีหรือไม่ กลับไปสารภาพว่าทำภารกิจสำคัญล้มเหลว แล้วเผชิญกับฝันร้ายจากบทลงโทษขั้นรุนแรง ไม่ ผมไม่อยากเจออะไรแบบนั้น หรือจะหนี หนีไปให้ไกลที่สุด เท่าที่จะหนีได้ แต่นั่นก็จะยิ่งทำให้เรื่องบานปลาย เสียจะคิดว่าผมเป็นคนขโมยพระไปเสียเอง และจะต้องโดนมือปืนทั้งกองทัพไล่ล่าไปชั่วชีวิต ให้ตายเถอะ มองไปที่ไหนก็พบแต่ทางตัน รู้สึกเหมือนติดอยู่ในถ้ำที่กำลังจะถล่ม เอางี้ไหมพี่ จู่ๆไอ้หนุ่มก็เอ่ยขึ้นมา ผมพอจะหาของก๊อปเกรด A ให้ได้นะ ผมเงยหน้า มองที่มันอย่างประหลาดใจ ก๊อปเกรด A มันเหมือนของจริงมากพี่ ไม่ใช่เซียนจริงๆ แยกไม่ออกหรอก ผมเริ่มเห็นแสงเล็กๆสว่างขึ้นที่ปลายอุโมงค์ แต่นั่นก็เท่ากับกูต้องโกหกเจ้านายกูนะ อย่าไปคิดแบบนั้นสิพี่ ของพวกนี้มันอยู่ที่ความเชื่อ ถ้าเขาเชื่อว่ามันเป็นของจริง มันก็เป็นของจริง พี่รู้แค่ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนขโมยก็พอแล้วล่ะ เราไม่ได้มีเจตนาร้ายสักหน่อย ฟังดูเป็นทางออกที่บ้าระห่ำ แต่มันก็น่าจะเป็นทางออกสุดท้าย คือ ผมอาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะพี่ ต้องติดต่อเพื่อนคนหนึ่ง ไอ้นี่มันเป็นนักปลอมแปลงฝีมือดี กรอบสแตนเลสธรรมดาธรรมดา มันก็เสกให้เป็นกรอบทองฝังเพชรได้ แล้วแบบนี้เจ้านายกูจะจับได้หรือเปล่าวะ โธ่พี่ ขนาดเซียนพระดังๆ ยังโดนมันตุ๋นมาแล้ว แต่อาจต้องใช้เวลากับมันสักนิด นานหรือเปล่า พี่ต้องส่งของให้ทันตอนเช้านะ นี่ก็เสียเวลาไปหลายชั่วโมงแล้ว ต้องให้เวลามันหน่อย ทางที่ดี พี่โทรไปขอเลื่อนดีกว่า บอกว่ารถเสียหรืออะไรก็ได้ แบบนั้นจะไม่ดูมีพิรุธเหรอ ก็ดีกว่าตายเพราะทำของหายละพี่ ผมยืนนิ่งอยู่นานระหว่างที่ไอ้หนุ่มแผงพระรอฟังคำตอบ ถ้าหากเสี่ยจับได้ว่าโกหก ผมแทบไม่อยากจะจินตนาการถึงสิ่งที่จะตามมา แม้จะเช่นนั้น ถึงผมจะรับสารภาพไปตรงๆ มันก็คงไม่ต่างกันมากนัก เอาวะ ยังไงก็มีแต่ตายกับตาย ขอลองเสี่ยงหน่อยละกัน ผมล้วงโทรศัพท์ออกมาโทรหาเสี่ย เล่าเรื่องรถเสียให้แกฟัง หลังจากได้ของก๊อปเกรดเอมา ไม่รู้ว่าเพื่อนของไอ้หนุ่มมันไปเสกมาด้วยวิธีไหน ผมแทบจะหาความแตกต่างระหว่างของจริงกับของเก๊ไม่ได้ เมื่อจ่ายค่าสินค้าและบริการพร้อมกล่าวขอบคุณแบบแทบจะก้มลงไปกราบ ผมก็รีบขับรถออกมาจากศูนย์อาหาร จากกำหนดการเดิมช่วงก่อนรุ่งสาง เลื่อนไปเป็นช่วงสายๆ ต้องรีบไปให้ทันก่อนจะมีพิรุธมากกว่านี้ เวลาผ่านไปจนถึงกำหนด ผมที่เหยียบ120มาตลอดทาง ก็ถึงที่หมายพอดิบพอดี รถเข้าจอด ผมเปิดประตูออกมา พร้อมกับกระเป๋าหนังเก๊ในมือ ยืนทำใจอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะค่อยๆก้าวตรงไปยังคฤหาสน์หลังโต หัวใจของผมเต้นตุบตับ แทบจะหลุดออกมาข้างนอก อ้าว กลับมาแล้วเหรอ ไม่บอกไม่กล่าว เสียงที่คุ้นเคยดังสวนออกมาจากด้านใน เสี่ยเดินออกมารับผมด้วยตัวเอง ตาย ตายแน่ๆ ขนาดนั่งทำใจในรถตั้งหลายชั่วโมง แต่พอเอาเข้าจริง มันแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย ผมยืนแข็งเป็นเสาหิน เสี่ยตรงเข้ามา ดึงกระเป๋าออกจากมือผม นี่เหรอ พระเครื่องที่ลื้อไปแลกมา แย่ละสิ เสี่ยฉกกระเป๋าไปแล้ว อีกทั้งแกยังมองกระเป๋าใบนั้นด้วยสายตาแปลกๆ กระเป๋ามันเบาๆชอบกลนะ เสี่ยเขย่ากระเป๋าไปมา ทำอย่างกับเป็นกล่องของขวัญวันขึ้นปีใหม่ ผมก้มต่ำไม่อยากจะเห็นสิ่งตรงหน้า สถานการณ์ตอนนี้ทำเอาผมฉี่จะราด แค่มองแวบเดียว เสี่ยก็รู้สึกถึงความผิดปกติเลยเหรอ ให้ตายเถอะ แกกินอะไรบำรุงสายตาวะ ถ้าผมรีบชิงสารภาพในตอนนี้ เรื่องเลวร้ายมันอาจจะเบาลงก็ได้ ผมรีบเงยหน้าขึ้นมา แต่ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นเสี่ยกำลังหยิบหลวงปู่เก๊ขึ้นมาส่องดูแล้วกล่าวว่า ลือรู้อเปล่าว่านี่มันเป็นของปลอม เสี่ยบอกขนาดจ้องมองพระเครื่องอย่างพินิจ นี่ลือขับรถไปกลับเป็นพันกิโล ได้ของปลอมมารู้ตัวหรือเปล่า ผมยืนนิ่งเหมือนวิญญาณหลุดจากร่าง แทบจะพูดอะไรไม่ออก กูนี่มันโง่จริงๆ ที่คิดจะหลอกคนที่เล่นพระมาหลายสิบปีอย่างเสี่ย ผมขอ ขอโทษอะไร เสียเดินเข้ามาวางมือลงบนบ่า อัวต่างหากต้องขอโทษหรือ ฮะ ผมหูฝาดไปหรือเปล่า อะไรนะครับ มานี่มานี่ เสียโยนกระเป๋าพระเก๊ทิ้งก่อนจะเดินนำผมเข้าไปในห้องรับแขก ผมเดินตามหลังเสียในหัวเต็มไปด้วยคำถาม นี่กูกลัวจนสลบแล้วฝันไปหรือกูโดนเสียเป่ากระบาลตายหาไปแล้ววิญญาณหลุดมาอีกภพวะ แต่เมื่อเข้าไปในห้องสติผมก็กลับมาอีกครั้ง เมื่อเห็นชายคนหนึ่งหน้าตาคุ้นๆนั่งอยู่บนโซฟา เมื่อได้เห็นใบหน้านั้นชัดๆผมก็ร้องอ๋อ นี่คือคนที่จะเอาหลวงปู่ขมของแท้มาขายให้อัว เสียบอกพร้อมผายมือไปยังไอ้เจ้าของร้านอาหารที่ปลุกผมเมื่อคืนก่อน เขาติดต่อเข้ามาก่อนที่ลือจะมาถึงไม่กี่ชั่วโมงเองนะ ตอนแรก อัวไม่เชื่อว่าเขามีของแท้ แต่พอรู้ว่าเขาลงทุนนั่งเครื่องบินเพื่อเอาของมาให้ดูถึงที่ อัวก็เลยเรียกเซียนมาช่วยกันดู3 คน ลือเชื่อไหม ทุกคนยืนยันว่านี่หลวงปู่ขมวัดมะยมของแท้หนึ่งเดียวในโลก เมื่อได้ฟังเช่นนั้นสีหน้าของผมก็แปรเปลี่ยน มันนี่เองที่เป็นคนขโมยหลวงปู่ไป มือข้างขวาค่อยๆคว้าไปจับปืนใต้เข็มขัด สังเกตเห็นเหงื่อเม็ดโตเริ่มซึมออกมาจากหน้าผากของไอ้เจ้าของร้านอาหารตัวแสบ ตอนนี้ผมเชื่อสนิทใจหลวงปู่ขมท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ฟังจบแล้วรบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ